แม่ของแกเก็บเงินไว้อย่างยากลำบากเพื่อจะสร้างบ้านหลังนี้ แต่ว่าทางรัฐบาลไม่ยอมให้พวกเราอยู่กันอย่างสงบ พ่อโดนย้ายมา Begusarai ตอนอายุเท่านี้
แต่พ่อคะ พ่อได้รับการเลื่อนขั้นในสถานีด้วยนี่นา ตอนมายังเป็นตำรวจเมื่อไหร่ พ่อจะได้เกษียณแล้วล่ะ
ฮะ แค่ฉันตบหน้าทีเดียวแกก็ได้สติแล้วทำอะไรไม่ระวังเลยแกทำรูปพังหมดแล้วเนี่ย แกนี่มัน
มายัง แกทำอะไรเนี่ยพ่อเห็นนะที่กรอบรูปมันแตกเนี่ยก็เพราะว่าแกไม่ระวังต่างหากเล่า
นี่พ่อผมผิดได้ยังไง
แกนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆนี่เริ่มโกหกแล้วอย่างนั้นเหรอ
พ่อคะ เราจะซ่อมมันตอนไปถึง Begusarai ค่ะ
พระเจ้าเมื่อไหร่กันนะที่เราจะทำให้พี่แกได้สติสักที
ดีมากดี นี่กราฟมานี่มาไว้เล่นกล้ามทีหลังนะ
เดี๋ยวฉันตามไปนะรอแป๊บหนึ่ง
นี่พวกนาย เอาของกันลื่นมาให้หน่อยเร็วจะได้เล่นง่ายๆนะเร็วเซ่แล้วเอามาให้หน่อยโอเคได้เดี๋ยวฉันจะเอาให้นะแล้วก็บอกกราฟด้วยครั้งเนี้ย ฉันจะเลือกสีดำเท่านั้นรู้ไหม สาวคนไหนที่จะจีบอีกแล้วเนี่ย
คนอย่างฉันเนี่ยนะฉันต้องจีบตัวแม่เสมอนั่นแหละนะ
อย่างงั้นเหรอ
แล้วอันไหนของฉันน่ะ
บอกไปสิ
ของพี่สีขาวนี่ไง
มานี่ฉันจะสอนว่าเราจะเอาควีนยังไง คิดว่าตัวเองเก่งนักสินะฉันไม่ปล่อยนายไปแน่
นี่พี่จะมาบอกฉันเหรอว่าทุกอย่างในเกมแห่งรักนี่มันแฟร์ทั้งนั้นน่ะ
ฉันไม่ปล่อยนายแน่นี่มานี่เลย
ปล่อยเขาปล่อยเขาอย่าทำเขา
โอ้ย
มานี่
ปล่อยเขาหน้
นี่
มานี่
า
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ระวังหน่อยสิระวัง อะไรกันเนี่ยฮะเล่นบ้าอะไรกันเนี่ยฮะทำอะไรอยู่เนี่ย
มาฉันช่วยเองนะ
ทำอะไรเนี่ยฮะช่วยฉันลุกขึ้นไป
มาขึ้นมา
ขอโทษทีนะขอโทษที
หน่อยสิแล้วเข้า
เฮ้ย
ช่างเถอะนะ
ขอโทษโอ้ย
ดูสิแจ็คเก็ตฉันมันยับหมดแล้ว
โหนี่พี่ ตัวหอมจังเลยนะ
จะไปไหนเล่า นายแอบมีแฟนเหมือนกราฟเหรอ
ฮะ
ใช่หรือเปล่าว่ายังไง ไหนบอกฉันมาเซ่
ฟังให้ดีนะ ฉันไม่มีเวลามาไร้สาระแบบนั้น จะได้ไหมรัดกันฮะ
อืม
ฉันจะไปหาเขา เขาน่ะเป็นเจ้าของบ่อนพนันมาปีแล้ว เขายังไม่จ่ายเงินให้เราเลย ฉันว่าฉันจะไปสั่งสอนมันสักหน่อยนึง
นี่ชักตี แผนของนายก็ดีนะนั่นน่ะวางแผนทำอะไรกันน่ะฮะ ฉันทำแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะ ใครกันที่ไปขู่คนอื่นแบบนั้นน่ะฮะโดยใส่น้ำหอมแต่งตัวหล่อๆแบบนี้
นายทำแจ็คเก็ตฉันยับ เอามือไปไกลๆเลย อย่ามายุ่งกับฉันอีก แม่ซื้อรถให้เราใหม่ ฉันว่าฉันจะไปฉลองสักหน่อย แต่นายไม่เคยใส่น้ำหอมมาก่อนใช่ไหม
น้ำหอมอย่างนั้นเหรอ
อันนี้ไปเลยนะถอย
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวชักตีชักตี
เลยนะเอ๊ะ ตลกใช่ไหม
นี่จะโกรธทำไมเล่า นายปิดบังอะไรเราอยู่แน่เลย บอกเรามานะสาวนั่นนะใคร
นี่คิดว่ามันตลกมากเหรอฮะ อยากโดนตบใช่ไหมฮะ
จะเอ๋ย
ใช่หรือเปล่าล่ะบอกมา
อย่าเข้าใจผิดสิ ขอพูดอะไรหน่อยนะ วันนี้นายหล่อมาก หล่อจริงๆ ใส่น้ำหอมด้วย ฉันว่านายจะต้องได้เจอสาวแน่เลย ฉันพูดจริงนะ
อืม
<laughs>
จริงๆเลย
แกเนี่ยมันไร้ประโยชน์เอาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ได้ แบบนี้เนี่ยจะเป็นตำรวจได้ยังไงกัน ดูสิเอาแต่ฟังเพลงไม่ยอมฟังพ่อตัวเองเลย
หยุดบ่นสักทีเถอะนะพ่อไปเถอะไปว่าคนอื่นเลย
ดูสิดูมันพูดกับพ่อตัวเอง
พ่อใจเย็นก่อนนะคะ
จะให้ใจเย็นได้ยังไงกันเล่า
เรามาถึง Begusarai แล้ว
เรามาถึงแล้วเวลาผ่านไปไวจังเลยนะ
จะไปไหนครับ
มีแมนชั่นหนึ่งที่เราจะไปน่ะต้องเลี้ยวขวาจากตรงนี้
อะไรนี่มันอะไรกัน พวกโจรกำลังวิ่งไล่ตำรวจอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยนี่มันเรื่องปกติครับ
หยุดรถหยุดเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย นี่แหละ
เฮ้ยหยุดหยุด
นี่
หยุดเดี๋ยวนี้ นี่
นี่แกเป็นใคร
ฉันคือตำรวจรามคานมิชรา ฉันถูกย้ายมาที่ Begusarai นี่
ไม่ต้องมาขู่ฉันนะไม่งั้นฉันไม่ปล่อยแกไปแล้วนะโอ้ย
โอ้มีตบมีตบ
เฮ้ย
เอ๊ะจับไว้
มายัง ทำอะไรหน่อยสิมายัง พ่อน่ะไปทะเลาะกับพวกนั้นแล้ว
เฮ้ย
ตำรวจก็ชินกับการทะเลาะกับโจรนั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติเขาจัดการได้เองนั่นแหละ
นี่พี่มายัง แย่แล้วเราต้องรีบไปที่นั่นนะ
ฉันจะจัดการเอง เฮ้ยนี่ มีอะไรอะฮะ
เฮ้ย มีอะไรอะฮะ
มีอะไรไปสิไปช่วยพ่อสิ
มันหนีไปได้เพราะแกเราจะฆ่าแก ที่ชายแดน Begusarai นี่ละเข้าใจใช่ไหม แล้วแกตบหน้าฉันฉันจะตบหน้าแกเป็นร้อยครั้งนับได้เลยนะเตรียมนับได้เลยอ่ะจัดการ
ทำไมเขาจะต้องไปทะเลาะกับโจรในเมืองใหม่ที่เพิ่งย้ายมาด้วยคนพวกนั้นมันอันตราย
นั่นพ่อเรานะ
นี่นะ
ดี
นี่ปล่อยเขา ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ปล่อยไงเล่า ใครก็ได้ช่วยด้วยพวกมันกำลังทำร้ายพ่อฉันช่วยเราด้วย มีใครอยู่ไหม ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกนะ
ใครก็ได้ช่วยเราด้วยอย่าทำร้ายพ่อฉันนะได้โปรดเลยมีใครอยู่ไหม ได้โปรดช่วยเราด้วยมันกำลังทำร้ายพ่อฉันอยู่ช่วยด้วยนะ ทำอะไรหน่อยสิ
ฮะ
นี่โปรดช่วยพวกเราด้วยนะฉันขอละไม่มีใครช่วยพวกเราเลยเราเพิ่งย้ายมาที่นี่นะนี่โปรดนะ นี่โปรดช่วยเราที ทำไมเหรอจะมองฉันแบบนั้นทำไม ช่วยเราด้วยนะขอร้องละ
ฮะ นี่นายจะมายุ่งอะไรที่นี่ฮะ รู้จักตำรวจคนนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่หรอก แต่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขอร้องให้ฉันช่วย ฉันก็เลยอยากจะช่วยเฮ้ย โอ้ยลูกพี่เราโดนแล้วไปดีกว่า
พ่อโอเคไหมคะ พ่อมานี่มา เร็ว
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันช่วยเหลือพ่อของเธอแล้วเธอจะไปง่ายๆแบบนี้เหรอ
โทษทีนะ ขอบคุณมากเลย
ฉันไม่สนคำขอโทษหรือว่าขอบคุณหรอก
หมายความว่ายังไง
ฉันหมายถึง ฉันตบหน้ามันเพราะว่าเธอขอ ฉันทำตามคำขอแล้วฉันต้องได้สิ่งที่ตอบแทนสิ
เธอช่วยคนแล้วคิดเงินด้วยเหรอ
แน่นอนมันคืองานของบ้านของฉัน ไม่เห็นมีอะไรผิดนี่ ฉันไม่ได้ไปปล้นใครเลย ฉันอยากจะได้เงินในสิ่งที่ฉันทำเอาเงินมา
คนพวกนี้แปลกนะ
พูดว่าอะไรนะ
ฉันไม่มีเงินให้หรอกนะ พ่อคะมาเถอะ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังฉัน เธอจะต้องจ่ายเงินฉัน เธอจะไปโดยไม่จ่ายไม่ได้เด็ดขาด
นี่เอาล็อกเก็ตฉันมานะมันเป็นของของแม่ฉันนะ
ไปบอกแม่เธอกันแล้วกันว่าเธอทำมันหายเพราะว่าต้องช่วยเหลือพ่อเธอ
แต่ว่า